ข้าวถ้วยน้อยๆ นึงก็สิบ่เบิดแล้วเนาะบัดนี้ คาแหน ผัดซี่โครงไก่ ผัดเผ็ดซี่โครงไก่นะครับผม แซ่บๆ มาเด้อครับเด้อ ซิมนำกันครับผม ซิมอีหลีเด้ <laughs> ข้าวถ้วยน้อยนึงนะครับผม มา คำแรกแหกหมานซิมนำกันครับผม แซ่บเด้อ หาว่าเด้อครับเด้อ แซ่บอยู่บัดนี้ ผู้ใดเป็นสายดื่มนี่ เมนูกับแกล้มนี่แซ่บ เอาไปเฮ็ดเมนูกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีนะครับผม ซิมนำกันมาเนี่ย แซ่บมาก หมูอ่อน อย่างหนึ่งก็คือไก่ใต้น้ำ แต่ว่าแซ่บ ไผหาเมนูแซ่บๆ อยู่นะครับผม เอาไปลองผัดเบิ่งเด้อ ผมก็บ่เคยกินคือกัน เวลาเฮามาเฮาก็มาฟักมนๆ หมกนะครับผม โครงไก่ บ่เฮาก็ไปทอดเนาะ เนี่ยตำบักหุ่ง แต่ว่าเขาเอามาเฮ็ดอึบ เฮ็ดไก่ใต้น้ำ ผมว่าเหมาะคือกันเด้อ เพราะว่าราคามันย่อมเยานะครับผม โครงไก่ เนื้อก็ติดหลายนะครับ แหนแซ่บดี กำลังพอดี บ่ได้กินดอกข้าวมื้อ คาแหน เอาบ่วงมาคือว่าได้ใส่บ่วง พริกไทย แซ่บ ข้าวถ้วยน้อยๆ นึงก็สิบ่เบิดแล้วเนาะบัดนี้ ข้าแหน อื้อหือ วางให้เกียงมันนัว หนัง แซ่บหลายครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม